ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมวันนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูครับบ่อน้ำ โยกเก่าครับผมที่ผมเคยใช้สมัยก่อนครับย้อนไปประมาณ 30 กว่าปีครับท่านผู้ชมครับ บ่อโยกนะครับ เคยโยกครับเอาไปใช้เอาซักเสื้อผ้าครับผม แล้วก็น้ำประปายังไม่มีครับผมต้องใช้ บ่อโยกบ่อนี้ครับผมเป็นที่อาบน้ำ ข้าวครับผมก็ ผมเดินมาตักครับ ตัก เดินไปกลับก็หลายรอบครับกว่าจะเต็ม ถังใหญ่ครับเขาเรียกถังลิตรครับถังอะไรก็ถังแดงเนาะ ที่มันเป็นเหล็กครับ ท่านผู้ชมสมัยนั้นครับผม ก็มีคุสองคู่ครับมีอะไรก็เรียกไม้หามครับ ก็ ตักมาจากบ่อโยกครับท่านผู้ชมก็ เดินไปเทอยู่ บ้านห่างบ้านประมาณ100 เมตรประมาณ100 เมตรครับผม กว่าจะเต็มถังก็เหนื่อยครับ ก็แบกขึ้นมอเลยครับผม ผมจะพาท่านผู้ชมก็ไปรับชมครับว่า ตอนนี้บ่อน้ำโยกเก่าครับมันยังอยู่หรือเปล่าครับท่านผู้ชมหรือว่ายังใช้งานได้อยู่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผม ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่เข้ามารับชมไปตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมเข้ามารับชมว่าไปตรงนี้เราก็ จะได้ เดินไปเนาะ ก็คลิปนี้ผมก็เคยถ่าย หลายครั้งนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาถ่ายใหม่ครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ ว่าแต่ก่อนน่ะบริเวณที่ผมยืนอยู่จุดนี้ครับก็ เป็นป่าเป็นอะไรครับผมเป็นมันสามารถ คนเดินได้ครับ น้ำไหลตลอดครับ ก็มีต้นขามเทศต้นอะไรครับ ยามาขามเทศออกอะไรออกครับเป็นฤดูของมันครับผมพวกนกพวกอะไรเต็มนะครับผมก็เป็น ป่าอุดมสมบูรณ์ครับเป็นธรรมชาติดีครับท่านผู้ชม ครับช่วงที่เขายังไม่พัฒนาครับเป็นสมัยแบบ ดินแดงครับยังไม่มีพวกอะไร ลาดยางเข้ามาครับสมัยแต่ก่อนครับ ก็อุดมสมบูรณ์ครับผมวันนี้เราจะเดินเข้าไปครับ ก็ห่างจากบ้านประมาณ100 เมตรครับผม เดี๋ยวผมเดินมาครับ ครับ ที่ผมเดินอยู่นี่ครับผมก็ ช่วงที่ ครับช่วงที่เขายังไม่จกบ่อจกอะไรครับผมก็มันเดิน อ้อมสระได้ครับท่านผู้ชม ครับ ช่วงที่เขายังไม่ได้จกนี่ครับผมเป็นธรรมชาติครับมันก็เดิน ออกอ้อมบ่อครับผมเป็นกว้างครับ ช่วงที่เขา ยังไม่พัฒนาครับความเจริญยังไม่เข้ามาครับผม แต่ยุคนั้นครับสมัยนั้นโอ้โหเป็นธรรมชาติมากครับผมเขาเรียกว่าดงพญาไฟครับผม เสียงนกเสียงเกี้ยวเลยครับท่านผม ต้นนี้ครับอาจจะเป็นต้นยิ้วเก่าครับตัวนี้มันได้ สูญสลายครับผมได้ผุพังเนาะมันตายเนาะ ช่วงที่กอไผ่ยังไม่มีครับ พวกคลองน้ำเนี่ยมันไหลมาตลอดเลยครับท่านผู้ชม ทุกปีครับน้ำไม่ขาดไม่เคยขาดครับ อุดมสมบูรณ์ครับ จะย้อนเวลาไป30 ปี ที่แล้วผมว่าโอ้แม่งมีความสุขเลยครับผม ว่าอุดมสมบูรณ์ครับ เป็นธรรมชาติดีครับ บ่อน้ำเคยน้ำออกครับตอนนี้ครับไม่มีเลยนะ ช่วงที่เขาจกบ่อไม้ ถ้าเป็นปล่อยไปธรรมชาติผมว่าดีเลยมีน้ำใช้ตลอดเลย นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาเดินถึงจุดนี้ครับผม เป็นนี่ครับที่โยกเก่านะ ตั้งแต่ย้อนไป30 ปีครับนี่ ที่แล้วนี่ครับผมใช้นี่นะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับสมัยแต่ก่อนครับ ช่วงที่ยังไม่มีที่โยกครับผม ก็เป็นป่องครับ เป็นเชือกหย่อนไปใส่เอาเชือกมาใส่คุก็หย่อนลงไปก็มาตักใส่ถังตักใส่ถังเสร็จก็ ช่วงนี้ว่ามันก็เป็นคลองครับตรงที่เขายังไม่จกไม่เลยครับผมเป็นของธรรมชาติครับผมเป็นของก็มี ต้นไม้ที่ตายต้นใหญ่ครับพาดลงมาปุ๊บผมก็เดินครับเดินข้ามปุ๊บก็จะเอาน้ำเนี่ย ไปใส่ถังครับใส่ให้เต็มครับแล้วก็เดินมาอีกแล้วก็เอาให้เต็มถังครับ ท่านผู้ชม ผมเดินตั้งหลายรอบครับฝั่งนี้ก็ ตรงที่เขายังไม่ได้มาพัฒนาครับผมเป็นทางเดินอย่างดีครับผมเป็นธรรมชาติดีครับ สามารถ เอาน้ำแบบ ไปใช้ได้ครับท่านผู้ชม ครับช่วงที่ไม่มีน้ำปลาใช้ครับผมทุกคนอ่ะต้องเคยได้ใช้อันนี้ครับผม สมัย30 ปีครับทุกคนต้องได้ใช้ครับ ครับ บ่อนี้ก็เคยน้ำออกครับเดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำนะครับผม ช่วงที่อะไร ช่วงที่ก็ทำทางเนาะอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเนาะ มันก็ ธรรมชาติก็หายไปหมด ต้นมะพร้าวยังไม่มีเลยครับ ที่ผมชี้นะครับแต่ก่อนก็ต้นขามเทศครับต้นขามเทศยาวครับถึงนะครับผม ฝั่งนั้นก็หลายปีนะ แหล่งน้ำเนี่ย ผมว่าเกิน30 ปีกัน ครับยังอยู่ครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็ลองโยกดูก่อนครับว่ามีน้ำไหลออกหรือเปล่าครับ โอ้ยมีดอก ครับจะมีน้ำหรือเปล่าครับ โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ เราก็ปรากฏว่าน้ำไม่ออกครับผมว้าว มันหลาย30 ปีเนาะ ก่อนนี้แหละเคยใช้นะครับผม เป็นที่อาบน้ำเป็นที่น้ำใช้ครับสมัยแต่ก่อนครับลำบากนะครับผม กว่าผมจะแบกไปเทใส่น้ำเต็ม โหเหนื่อยครับสมัยนั้นครับผม ซักเสื้อผมก็ซักเสื้ออยู่จุดนี้ครับ ท่านผู้ชม ผมซักเสื้อนะ ผมอยากซักเสื้อบริเวณนี้ครับผม ก่อนมันเป็นแบบปูนก็มีอะไรมีเนาะตรงที่เขายังไม่ได้จกไม่ได้อะไรท่านผู้ชม นี่แหละ ยังอยู่ครับยังอยู่ ทุกคนก็เคยได้ใช้แบบนี้ครับผม ครับคนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผมวันนี้เราก็ มาอัปเดตช่วงเช้าเนาะวันอังคารนะท่านผู้ชม ก็ ใกล้ถึงปีใหม่แล้วเนาะ ใกล้ถึงสงกรานต์แล้วท่านผู้ชมเหลือไม่กี่วันเองเนาะก็ ทุกคนก็ได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยเนาะ ก็สงกรานต์ปีนี้ครับผมขอให้เที่ยวสนุกสนานครับก่อนอื่นก็อย่าลืมความปลอดภัยนะผมมาก่อน ความปลอดภัยมาก่อนอันดับหนึ่งเนาะครับผม ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย